สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่องของเรามีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับกล้วย ผลไม้สีเหลืองอร่าม หาซื้อง่าย ราคาประหยัด แต่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย เปรียบเสมือนขุมทรัพย์จากธรรมชาติที่มอบให้เรา หลายคนอาจคุ้นเคยกับกล้วยในฐานะผลไม้ทานเล่น แต่รู้หรือไม่ว่า กล้วยสามารถเนรมิตเป็นอาหาร เครื่องดื่มและขนมแสนอร่อย ดีต่อสุขภาพ เต็มไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการ บทความนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับกล้วยในมิติใหม่ เผยเคล็ดลับและสูตรอาหารจากกล้วยที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาเปิดประตูสู่โลกมหัศจรรย์ของกล้วยกันเถอะ 1. กล้วย อาหารมื้อเช้าที่สมบูรณ์แบบ กล้วยเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีน วิตามิน B6 โพแทสเซียมและใยอาหาร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับมื้อเช้าที่เร่งรีบ เพียงทานกล้วยคู่กับโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองหรือธัญพืช จะช่วยให้รู้สึกอิ่มท้อง กระปรี้กระเปร่า สมองตื่นตัวพร้อมลุยกับทุกกิจกรรม ลองทำเมนูมื้อเช้าจากกล้วยเหล่านี้ สมูทตี้กล้วย วิธีทำ ผสมกล้วยนมโยเกิร์ตน้ำผึ้งและธัญพืชปั่นรวมกันจนเนื้อเนียน เทใส่แก้ว ทานคู่กับขนมปังโฮลวีต แพนเค้กกล้วย วิธีทำ ผสมกล้วยบด แป้งข้าวโอ๊ต ไข่ นมและน้ำผึ้ง ตีแป้งจนเนื้อเนียน ตั้งกระทะใส่น้ำมันเทแป้งลงบนกระทะ รอจนสุกทั้งสองด้าน ทานคู่กับผลไม้สด แซนด์วิชกล้วย วิธีทำ ทาน้ำผึ้งบนขนมปังโฮลวีต วางกล้วยหั่นบางๆลงบนขนมปัง โรยด้วยงาขาว อัลมอนด์สับ ปิดด้วยขนมปังอีกแผ่น 2. กล้วยเป็นแหล่งพลังงานสำรองยามหิว กล้วยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับมื้อว่างระหว่างวัน พกพาสะดวกทานง่าย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแคลอรี่ กล้วยจะช่วยคลายความหิวเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลองพกกล้วยติดตัวไว้ ทานยามหิวระหว่างวันหรือทานก่อนออกกำลังกาย 3. กล้วยคือวัตถุดิบสุดพิเศษสำหรับเมนูหลากหลาย กล้วยสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว เช่นแกงกล้วยบวบ ผัดเผ็ดกล้วยดิบ ต้มกะทิสายบัวใส่กล้วยดิบ หรืออาหารหวานเช่น กล้วยเชื่อม กล้วยปิ้ง กล้วยทอด ขนมกล้วยไข่ กล้วยบดผสมนม ลองทำเมนูจากกล้วยเหล่านี้ แกงกล้วยบวบ วิธีทำ ต้มน้ำใส่กะทิ เกลือและน้ำตาล ใส่กล้วยบวบลงไปต้มจนสุก ใส่พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าแดง ต้มต่อจนเดือด ใส่กุ้งลงไปต้มจนสุก โรยใบโหระพา ผัดเผ็ดกล้วยดิบ วิธีทำ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดจนหอม ใส่หมูสับลงไป ผัดจนสุก ใส่กล้วยดิบหั่นเฉียง ลงไปผัดใส่ใบมะกรูด และพริกชี้ฟ้าแดง ผัดต่อจนสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลและน้ำมะขามเปียก กล้วยไข่เชื่อม วิธีทำ ใส่น้ำ น้ำตาลและเกลือลงในหม้อต้มจนน้ำเดือด ใส่กล้วยไข่ลงไปต้มจนสุก เติมน้ำผึ้งเล็กน้อย ต้มต่อจนน้ำเชื่อมเหนียว 4. กล้วยสามารถทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กล้วยสามารถนำมาปั่นเป็นสมูทตี้ หรือผสมกับนมโยเกิร์ตน้ำผึ้ง เพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่า ลองนำกล้วยมาเป็นส่วนหนึ่งในมื้ออาหารของคุณ เริ่มต้นสร้างสุขภาพดี อร่อยอย่างยั่งยืน กล้วย มหัศจรรย์จากธรรมชาติเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ มาลองทำเมนูจากกล้วยตามสูตรที่แนะนำในบทความนี้ รับรองว่าอร่อย ดีต่อสุขภาพและที่สำคัญ ง่ายมาก แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ